บอร์ด LGA 1151 สวยๆอีกแล้วพร้อมกล่อง ใบนี้ ดูความงามสิครับ เป็นงานจาก MSI นะ Z370-A PRO นี่ครับ ดูสิครับ พร้อมกล่อง Serial Number นี้นะ นี่ ชัดๆกันเลย มีผล test อยู่บน YouTube นะครับ อย่าลืมไปรับชมนะจ๊ะ เดี๋ยวจะแกะขาให้ดู สิ่งที่มีในกล่อง ก็มี แผ่น CD MSI Z370 Pro Series หนังสือ มีฝาหลังแล้วก็มีอะไรไม่รู้วันนี้ นะครับ เราก็จะทำการแพ็คนะ เราจะแพ็คกล่องในกล่อง เพราะฉะนั้น กล่องแรกเนี่ย ใส่ bubble ได้ไม่เยอะ ไม่งั้นจะปิดไม่ลง ขอลองใส่แบบ เอ๊ะ ลืมให้ดูขา ดูความงามก่อน ว้าวเลยอ่ะ ดูสิครับ สอดส่องเข้าไป ส่องเข้าไป เข้าไปในกล้อง เห็นไหมครับ ดูด้านนี้บ้าง อ่ะ อึ๊บ ดูขาสิครับ โอเค ปิดและป้องกันขา นี่ ก๊อกแก๊ก ปึ๊บ มา อันนี้คงจะทบได้สักทบเดียวอ่ะ แล้วค่อยไปทบที่กล่อง ทบโป๊ะ เพราะว่าถ้าทบเยอะแพ็คไม่ได้แน่ ปิดกล่องไม่ลง ต้องทดลองก่อน สำหรับชั้นแรก สำหรับชั้นแรกนะครับ อ่ะ มันจะวางได้ไหม มิลๆนะ ก็แน่นอยู่ ด้านบนนี้ได้นิดนึง ตรงซอกนี้ ยัดเข้าไป ได้ไหม โอเค เดี๋ยวจะทำการวางฝาหลังลงไป แบบนี้ก็จะปิดได้ กันฝาหลัง ชึบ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  อ่ะ เป็นอย่างนี้ ตัดโชว์ วางไว้ ปิดได้พอดี นี่ก็จะปิดได้พอดีก่อนหนึ่งชั้นนะ หนึ่งชั้น แล้วก็ปิดตรงนี้ด้วย งานสวยเลย ก็ต้องห่อเข้าไปอีกครับ ห่อเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง เอาด้านไหนดีอ่ะด้านนี้ก่อน อ่ะด้านนี้ก่อนนะ ปึ๊บ อุ้ยเบี้ยว อันนี้ อ่ะ เอ้ย อ่ะลองดูเท่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวยัดไม่ลงอีก แล้วค่อยแนวยาว ต่อด้วยแนวยาว แบบนี้ กล่องในกล่องแล้วค่อยใส่กล่อง ปึ๊บ เป็นอย่างนี้นะ โป๊ะ งึบ ชึบปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ และมาดูว่าใส่เข้าไปในไซส์ F เตี้ยเนี่ยพอดีป่ะ มาดูกันเลย ปึ๊บปึ๊บ พอดี โอ้พอดีแบบ โบ๊ะบะเห็นไหม จะเป็นกล่องในกล่อง จากนั้นต้อง เอาออกมาก่อน เอาออกยากเลยอ่ะ ออกมาแล้ว เอานี่ใส่เข้าไปในกล่องก่อน ลงไปก่อน ปึ๊บ แล้วค่อยเอา นี่ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง วึบ พอดีแบบ เป๊ะ แล้วก็ หั่น กล่องครับ มาปิดอีกทีหนึ่งอูใหญ่ไปว่ะ นี่เอาด้านนี้แล้วกันประมาณนี้ พอดีเลยไอ้ชั้นหนึ่งเลย เหมือนทำกับข้าวอะไรแบบนี้ นะ ดูสิ ด้านนี้ไปด้านนี้ใช่ไหมด้านนี้ก็กลับด้านมาด้านนี้ อ่ะ แน่นปักเลย โอ้โหพอดี ต้องให้มันพอดีพอดี ปึ๊บ โอ้โห อะไรมันจะพอดีขนาดนี้วะเนี่ย แน่นปก โอเคเสร็จ กรรไกรไปไหนหนึ่งอ๋อ เรียบร้อยครับก็ต้องทุบเหมือนเดิม โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นครับขอบคุณที่รับชมมากครับ